กระเป๋าใคร เฮ้ยเงิน โอ้โหของน่ากินทั้งนั้นเลย อือหือ ติดคอ อืม เออ สงสัยกินเยอะไปหน่อย เออ ไปเอาถุงดำมาเก็บขยะดีกว่า โอ้ย เออโอ้โหจุก เดินไม่ไหวอะ นั่งพักให้อาหารมันย่อยก่อนดีกว่าวะ อืมเดี๋ยวค่อยเอาถุงดำไปทิ้งแล้วกัน เออเออเออ เออ เย็นสบายจัง อืม
นานๆทีจะเลิกงานเร็วเหมือนกันนะเรา
ใช่ครับ งั้นผมว่าเราอาบน้ำแต่งตัวไปกินข้าวข้างนอกกันดีไหม
จะออกไปข้างนอกให้มันเปลืองตังค์ทำไมคะ ฉันซื้อของกินมาแช่ไว้ตู้เย็นตั้งเยอะเลย
อ๋อครับงั้นไปวันหลังก็ได้ครับ
หืม ป้าดา ป้าดาคะ
ป้าดาครับ สงสัยจะหลับลึกแน่เลยคุณ
จะไม่หลับลึกได้ไงคะ ก็ดูสิเนี่ย เปิดแอร์เย็นฉ่ำขนาดเนี้ย ป้า ป้าดา
เฮ้ยป้าไม่ได้ทำค่ะป้าไม่ได้ทำป้า
ทางนี้ค่ะ
เออ <laughs> คุณแพทคุณอาร์ตกลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ก็นานพอที่มาเห็นป้านอนตากแอร์อยู่เนี่ยแหละค่ะ
เออป้าเห็นใกล้เวลากลับของคุณสองคนนะคะป้าก็เลยเปิดแอร์ไว้รออะค่ะ
หรอ มาเปิดแอร์รอ แต่มานอนน้ำลายยืดบนโซฟาฉันเนี่ยนะ
เออพอดีป้าทำงานบ้านทั้งวันนะคะ มันก็เลยเพลียป้าก็เผลอหลับไปหน่อยอะค่ะ
แพทไม่เอานะ อย่าไปว่าป้าแกเลย ป้าแกคงเหนื่อยจริงๆแหละ
ใช่ใช่ ป้าแก่แล้วอย่าว่าป้าเลยนะคะ
แล้วเนี่ยถุงอะไรคะ
เออถุงขยะค่ะงั้นป้าเอาไปก่อนนะคะ
อาร์ตแล้วคุณหิวไหมคะ
ก็นิดนึงครับผม
เอ่อ ถ้างั้นเดี๋ยวฉันไปหาอะไรรองท้องให้นะคะ เฮ้ย ของกินในตู้เย็นหายไปไหนหมดวะเนี่ย ป้าดา
อ้าวแพท ในของกินอ่ะทำไมมีแต่น้ำเปล่า
ก็มันเหลือแต่น้ำเปล่านี่แหละค่ะ ของกินหมดแล้ว คุณกินน้ำเปล่าไปก่อนแล้วกัน
เอ้า แล้วไหนบอกว่าแพทซื้อของกินใส่ตู้เย็นตั้งเยอะนะ
ก็ใช่น่ะสิคะ ของกินตั้งเยอะ ฉันก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันหายไปไหนเนี่ย
นี่อย่าบอกนะว่าแพทคิดว่าป้าแกกินของในตู้เย็นจนหมดอะ
ถ้าไม่ใช่ป้า จะเป็นใครล่ะคะ แล้วเนี่ย เอาขยะออกไปทิ้งตั้งนาน ทำไมยังไม่กลับมาอีก เดี๋ยวค่ะ
เออ
ป้าคะ ของกินในตู้เย็นฉันหายไปไหนหมด
เออคือว่ามันเสียนะคะป้าก็เลยเอาไปทิ้งหมดแล้ว
อะไรนะคะ เอาไปทิ้ง ที่ป้าจะบ้าหรือเปล่าคะ ฉันเพิ่งซื้อของมาเมื่อวานนี้แล้วมันจะเสียได้ไง
เออคือว่า
คือว่าอะไรคะ
คือก็ปลั๊กตู้เย็นนะสิคะ มันหลุด ตู้เย็นมันก็เลยไม่เย็น ของมันก็เลยเสีย
เหรอคะ แล้วเนี่ย มันอะไรคะ ฉันว่าป้ายอมรับมาเถอะนะคะ ว่าป้ากินของในตู้เย็นฉันจนหมด
เปล่านะคะ ป้าไม่ได้กินป้าจะทำแบบนั้นทำไมล่ะคะ
ก็นั่นน่ะสิคะ ฉันก็อยากรู้เหมือนกัน ว่าป้าทำแบบนั้นทำไม ป้าไปหิวมาจากไหนคะ
แพท คุณใจเย็นก่อน
จะให้ใจเย็นได้ไงคะ ฉันจ้างแม่บ้านมาทำงานบ้าน แต่นี่กลับถือวิสาสะ กินของในตู้เย็นเจ้านายจนหมด แถมยังมานอนเปิดแอร์สบายใจเฉิบ ฉันไม่ได้ห่วงหรอกนะคะป้า แต่ป้าก็ควรขออนุญาตก่อนไหม
<laughs> ทำไมพวกคุณใจร้ายกับป้าขนาดนี้ ป้าแก่แล้วป้าทำงานป้าก็หิวป้าก็เหนื่อยแค่นี้ก็ต้องว่ากันด้วยเหรอ
แค่นี้บ้าอะไรล่ะคะป้า ป้ากินทั้งเค้กทั้งขนม ทั้งผลไม้ และก็น้ำส้มอีก ป้ากินจนหมดเกลี้ยงเลย แต่ป้าบอกว่าแค่นี้
เปล่านะคะป้าไม่ได้กิน
ป้าจะไม่ได้กินได้ยังไงคะ เมื่อกี้ป้าก็ยอมรับเองกับปาก
แพท ไม่เอานะ ป้าแกร้องไห้แล้วไม่เห็นเหรอ
ใจฉันพอได้ไงคะ ก็ถ้ายิ่งฉันไม่พูด ป้าแกยิ่งจะได้ใจ นี่ป้าคะ ป้าก็แก่แล้วนะ น่าจะรู้ว่าอะไรควรไม่ควร
คุณแพท มันจะมากเกินไปแล้วนะคะป้าแก่เป็นแม่คุณแล้วนะคุณจะพูดอะไรน่ะก็ให้เกียรติกันบ้าง
อ๋อเหรอคะ แต่เผอิญว่าแม่ฉันท่านรู้กาลเทศะนะคะ
คุณแพท
อ้าวป้า ป้าจะไปไหนคะ ฉันยังพูดไม่จบเลยนะ
พอได้แล้วแพท ป้าแกคงสำนึกผิดแล้วแหละ
ให้มันจริงเถอะค่ะ
คุณใจเย็นก่อนนะ เอางี้ก็ได้ ไหนๆก็ไม่มีอะไรกินแล้ว เดี๋ยวเราออกไปกินข้าวข้างนอกกันนะ คุณอยากกินอะไรคุณสั่งได้เต็มที่เลย เดี๋ยวผมจ่ายเอง คุณจะได้ใจเย็นลง
หืม นางเด็กเมื่อวานซืนกล้าดียังไงมาด่าฉัน ถ้าฉันไม่แน่จริงแล้วก็ฉันไม่อยู่จนถึงป่านนี้หรอกโว้ย คุณแพทคุณอาร์ตอาหารเช้าเสร็จแล้วค่ะ กระเป๋าใคร เฮ้ยเงิน
ป้าครับ วันนี้มีอะไรกินบ้างครับ
เออวันนี้มีโจ๊กแล้วก็ปลาต้องโกแล้วก็น้ำส้มคั้นสดค่ะ
เอ๊ะ
มีอะไรหรือเปล่าแพท
ก็เงินที่ฉันเอาวางไว้ตรงโต๊ะเนี่ยค่ะมันหายไป ป้าเห็นบ้างหรือเปล่าคะ
เงินอะไรคะป้าไม่เห็นค่ะคุณแพทไปวางลืมไว้ที่ไหนหรือเปล่าคะ
ก็ไม่นะคะ ฉันก็เอาวางไว้บนโต๊ะนี้แล้วมันจะหายไปได้ไงป้าแน่ใจนะคะว่าไม่เห็น
ป้าแน่ใจค่ะ
ฉันจะถามอีกครั้งนะคะ แน่ใจนะคะว่าป้าไม่เห็น
ป้าไม่เห็นจริงๆค่ะป้าสาบานได้
โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวฉันมานะ
คุณแพทไปไหนเหรอคะคุณอาร์ต
ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
นี่มันอะไรกันคะคุณแพท
ฉันไล่ป้าออก โทษฐานเป็นหัวขโมยแถมยังโกหกอีก
คุณแพทพูดเรื่องอะไรคะป้าไม่เห็นรู้เรื่องเลย
หยุดโกหกได้แล้วค่ะป้า
โอ้ เฮ้อ
นี่ไง หลักฐานป้าขโมยเงินฉันจริงๆด้วยอ่ะ
คุณแพทรู้ได้ไงคะว่าป้าเอาไป
ก็ฉันเป็นคนเอาเงินมาวางไว้โต๊ะนี้เองไง
แพท นี่คุณจะทำอะไรอ่ะ
ฉันก็แค่อยากจะทดสอบคุณธรรมของแม่บ้านคนนี้สักหน่อยอะค่ะ
อ๋อ
เฮ้ย ฉันว่าเราไปหลบก่อนดีกว่าค่ะ
ไปครับ
คุณแพทคุณอาร์ตฟังป้าอธิบายก่อนนะ
ฉันไม่ฟังอะไรทั้งนั้นแค่นี้มันก็ชัดเจนแล้วค่ะป้าว่าป้าเป็นคนยังไง ทั้งเรื่องถือวิสาสะกินของในตู้เย็นของฉัน แล้วเรื่องที่นอนตากแอร์เนี่ยฉันพอให้อภัยได้นะ แต่เรื่องที่ป้าเป็นขโมยเนี่ย เห็นที ฉันจะจ้างป้าต่อไปไม่ไหวแล้วล่ะ
คุณแพทจะไล่ป้าออกเหรอคะ
ก็ฉันเก็บกระเป๋ามาให้ป้าขนาดนี้แล้วอะป้ายังจะถามอีกเหรอ
ทำไมคุณใจร้ายจังป้าแก่แล้วนะ
ป้าอย่าเอาความแก่มาอ้างเลย แก่แล้วแต่ทำตัวไม่น่าเคารพทำให้เด็กที่เกิดทีหลังถอนงอกอยู่แบบเนี้ยเขาเรียกว่าแก่เกินแกงค่ะป้า
เฮ้อ อีเด็กเมื่อวานซืน มายืนด่าฉันฉอดฉอดถือว่าเป็นนายจ้างจะด่ายังไงก็ได้งั้นเหรอฉันเกิดก่อนแกนะโว้ยระวังที่กากจะขึ้นหัวเอา
เชิญฉันไม่กลัวหรอกป้า บางคนนะเกิดก่อนแต่คิดอะไรไม่ได้เลยฉันว่าคนที่จะบาปเป็นป้ามากกว่าเพราะป้าเป็นคนที่ขโมยเงินเชิญ เก็บข้าวของของป้าแล้วก็ออกไปจากบ้านฉันซะ
เฮ้อ
ไปเถอะนะครับป้า พวกเราสองคนไม่แจ้งตำรวจที่ป้าขโมยตังก็ดีเท่าไหร่แล้ว อย่าให้พวกเราสองคนต้องตัดอนาคตคนแก่ไปมากกว่านี้เลยนะครับ
โถ่เว้ย ไปก็ได้วะฉันไม่ง้อหรอกที่อื่นน่ะอยากรับฉันทำงานเยอะแยะไป
เขาไม่รับคนที่ขโมยหรอกป้าถึงรับเขาก็ไล่ป้าออกเหมือนผู้ฉันนี่แหละ
เฮ้ยอีเด็กเป็ด
ไม่เป็นไรนะคุณ เห็นทีรับสมัครแม่บ้านคนใหม่ต้องดูโปรไฟล์ให้ดีกว่านี้ละ
เฮ้ย เฮ้ยคุณ อะไรเนี่ย เข้ามาในห้องน้ำผู้ชายได้ไง
เออคุณช่วยฉันด้วยสิ
คุณออกไปก่อนเลย นี่มันห้องน้ำผู้ชายนะ
ไม่ คุณต้องรับปากก่อนว่าจะช่วยฉันเดี๋ยวนี้ตอนนี้
คุณให้ผมช่วยอะไร
ช่วยแกล้งเป็นแฟนฉันหน่อยได้ไหม
ฮะ
ไม่ต้องหาแล้วคุณไม่ทันแล้วเนี่ยรีบไปกับฉันตอนนี้เลยเร็ว เร็วสิคุณ ไป
เอ้ยคุณ คุณเดี๋ยวก่อนคุณ
ยายแพท แกพาใครเข้ามาเนี่ย
แม่นี่แฟนหนูเองค่ะ
ฮะ
คุณสวัสดีแม่ฉันสิ
เออเออเออ คุณแม่สวัสดีครับ
ยายแพท แกไปมีแฟนตั้งแต่เมื่อไหร่ โอ๊ยแล้วทีนี้ทำไงล่ะฉันนัดดูตัวให้แกน่ะแล้วจะยกเลิกเขาทันไหมเนี่ย
แม่ หนูไปดูตัวให้แม่ไม่ได้แล้วนะคะ หนูมีแฟนแล้วอะ
เอาอุ้ย นี่แกมาแล้วเหรอ
พ่อ
คุณตี
เดี๋ยวนะ คุณสองคนเป็นพ่อลูกกัน
ใช่
ใช่
แล้วคุณก็รู้จักกับแม่ฉัน
ก็คุณตีนี่แหละที่แม่นัดให้แกมาดูตัวลูกชายเขา
ฮะ
เชี่ย
อุ้ย นี่แกรู้จักลูกสาวคุณดาด้วยเหรอ
คุณตีคะฉันก็เพิ่งรู้วันนี้แหละว่าลูกชายกับลูกสาวเราอ่ะเขาเป็นแฟนกัน
ฮะ งั้นก็ดีเลย ไม่ต้องดูตัวกันละ จับแต่งงานกันเลย
ไม่ได้นะคะ
ไม่ได้นะครับ
อ้าว ก็สองคนรักกันไม่ใช่เหรอ
ใช่ อีกอย่างหนึ่งพ่อแม่ก็ไฟเขียวให้แล้วไง
เอ่อ แม่คะ เดี๋ยวพวกหนูสองคนขอตัวแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวมานะคะ
อ่ะงั้นเชิญคุณตีนั่งก่อน
นี่คุณเอาไงดีอะ
ผมไม่รู้ ผมไม่รู้พร้อมคุณนี่แหละ ว่าพ่อแม่เรารู้จักกัน
เฮ้ย
พ่อตามมาทำไมเนี่ย
<laughs> ก็แหมเราสองคนก็อยากจะรู้ว่าความสัมพันธ์ของลูกทั้งสองคนเนี่ยไปถึงไหนแล้ว ก็เลย
ไม่ต้องเลยพ่อกลับไปที่โต๊ะเลย
แม่ก็เหมือนกันนั่นแหละ
เออเออก็ได้ ไปเถอะคุณตี ปล่อยให้เด็กๆมันจูจีกันไป
อืมไปครับ เราไปสังหารหลอกกันดีกว่า
ได้จ้ะ
นี่คุณ ทำไมคุณไม่บอกว่าคุณคือคนที่มาดูตัวกับฉันวันนี้คะ
คุณ ผมจะไปรู้ได้ไงเรา ก็จู่ๆอ่ะคุณก็บุกเข้ามาในห้องน้ำแล้วก็ลากผมออกมาเลยเนี่ย อีกอย่างนะคุณ ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่า คุณน่ะคือผู้หญิงที่พ่อผมนัดมาดูตัว
โถเอ้ย แล้วจะทำยังไงล่ะทีนี้ ผิดแผนหมดเลย
อืม อ๋อ ผมนึกออกแล้วคุณ
อะไรหรอ
ผมว่า เราแกล้งทะเลาะกัน แล้วก็บอกเลิกกันต่อหน้าพ่อแม่เราดีกว่า
เออ จริงด้วย งั้นก็เอาแบบนี้แหละ เข้าท่าเลย
จัดไป
นี่คุณ คุณทำแบบนี้กับฉันได้ไง คุณคบกับฉัน แต่คุณไปดูตัวกับผู้หญิงคนอื่นได้ไงคะ
คุณนั่นแหละ คุณก็มาดูตัวผู้ชายคนอื่นเหมือนกัน นี่ทำไมใช่ผมอะ ป่านนี้คุณคงคบซ้อนแล้วใช่ไหมฮะ
นี่คุณอย่ามาพูดแบบนี้นะ คุณจะมาใส่ร้ายฉันไม่ได้ เรื่องนี้คุณผิดเต็มๆ
คุณก็ผิดเหมือนกัน
ถ้าคุณจะพูดแบบนี้ งั้นก็เลิกกันไปเลย
เออ เลิกก็เลิก
เฮ้ย เดี๋ยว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  นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้น
เราสองคนเลิกกันแล้วครับ
ฮะ
ใช่ค่ะ หนูทนคบกับผู้ชายที่แอบมาดูตัวกับผู้หญิงแบบนี้ไม่ได้หรอกนะคะ แล้วหนูจะรู้ได้ไง ว่าลับหลังเขาจะไม่ไปดูตัวกับผู้หญิงคนอื่นอีก
เป็นแฟนกัน แต่ไม่ซื่อสัตย์แบบนี้เนี่ย จะคบกันต่อได้ไง
ใจเย็นนะทั้งสองคน พ่อกับคุณดาเนี่ยไม่รู้มาก่อนว่าลูกทั้งสองคนเนี่ยมีแฟนอยู่แล้วก็เลยนัดดูตัวและอีกอย่างไงหนูแพทหนูไม่ต้องกังวลเรื่องผู้หญิงเลยนะลุงรับประกันได้หรือว่าเจ้าอ้วนเนี่ยพ่อเนี่ยนัดมาดูตัวนี่เป็นครั้งแรก
ใช่ ป้าก็พายายแพทมาดูตัวเป็นครั้งแรกเหมือนกันไม่เชื่อก็ถามยายแพทดูก็ได้
ไม่รู้แล้วค่ะ จากครั้งเดียวมันก็คือความไม่ซื่อสัตย์
โอเคสรุปก็คือที่ทะเลาะกันเลิกกันเพราะอีกฝ่ายนัดไปดูตัวกับคนอื่นใช่ไหม
ใช่ครับ ไม่มีใครอยากให้แฟนตัวเองเนี่ย ไปยุ่งกับผู้ชายคนอื่นหรอกนะครับ
ใช่ค่ะ ถึงครั้งนี้มันจะยังไม่เกิด แต่หนูก็ต้องระแวงไปตลอด
งั้นเดี๋ยวพ่อกับคุณดาเนี่ยขอไปปรึกษากันแป๊บนะไปคุณดา
Yes! คุณนี่ก็ฉลาดเหมือนกันนะเนี่ย
เอาไงดีล่ะคุณ ลูกพวกเรากำลังจะเลิกกันเพราะเรื่องดูตัวเนี่ย
ใครจะไปรู้ล่ะว่าลูกเรามีแฟนแล้วถ้าฉันรู้อ่ะฉันคงไม่พาแกมาหรอก
ผมเองก็เหมือนกัน แล้วเอาไงล่ะทีเนี้ย ถ้าสองคนไม่ไว้ใจกันน่ะแล้วจะไปกันรอดเหรอ
อ๋อฉันคิดออกแล้วว่าจะแก้ปัญหายังไง
ยังไงหรือคุณ
ฮะ
มั่นกัน
ใช่ เราสองคนน่ะจะให้ทั้งสองเนี่ยมั่นกัน พอแหวนสวมที่นิ้วจะได้ไม่ต้องกังวลว่าจะมีใครมายุ่ง
ไหนๆก็ทั้งสองคนก็รักกัน เรื่องทะเลาะกันน่ะผิดพลาดก็ให้อภัยกันชีวิตคู่ถึงจะไปรอด
นี่ครับ ช็อกโกแลต จะได้ไม่เครียด
ขอบใจนะคุณ
ไม่เป็นไรนะคุณ ไว้เราค่อยวางแผน หาเรื่องเลิกกันที่หลังก็ได้
ฉันต้องขอโทษคุณด้วยนะ ที่พาคุณมาซวยด้วยเลยอะอุตส่าห์จะแกล้งหลอกแม่แค่วันเดียว แต่ดันโดนจับมั่นซะงั้น
ไม่เป็นไรนะคุณ มา เดี๋ยวผมแกะให้ นี่ครับ
ขอบคุณนะคะ ว่าแต่คุณคิดยังไงเหรอคะกับการที่ พ่อแม่เราสองคน นัดให้มาดูตัว
อืม ก็ไม่รู้สิ ในมุมมองผมอะผมก็ไม่ชอบให้ใครมาคุมถุงชนหรอก แต่ในมุมมองของพ่อแม่เนี่ย เขาก็อยากให้เราอะ คบกับคนดีๆ จริงๆวันนี้เนี่ย ผมสมัครใจมาดูตัวกับพ่อ เพราะว่า ผมอะไม่อยากตัดสินใจอะไร จนกว่าจะได้เจอกับตัวเอง บางที คนที่พ่อแม่เลือกให้เนี่ย ก็อาจจะไม่เลวร้ายเสมอไป อาจจะสานสัมพันธ์ต่อก็ได้
คุณคิดอย่างนั้นจริงๆเหรอคะ
อืม แล้วแล้วคุณล่ะ ทำไมถึงไม่อยากดูตัว
ก็ฉันกลัว กลัวว่า ถ้าเกิดคนที่มาดูตัวกับฉันอะเขาฟันเหลืองปากเหม็นมีกลิ่นเต่าทำไงอะ
แล้วพอคุณรู้ว่าเป็นผมอะ คุณคิดยังไง
ก็ หล่อค่ะ ที่ฉันตามคุณเข้าไปในห้องน้ำอะเพราะฉันเห็นว่าคุณ หน้าตาดีดูท่าทางน่าจะเป็นคนดีมีน้ำใจ ฉันก็เลยเลือกคุณ แล้ว คุณล่ะคะ พอรู้ว่าเป็นฉันคุณคิดยังไง
คุณเหรอครับ อืม ผมว่า คุณก็สวยดีนะ ตลกดี แถมยังบ้าบิ่น ผู้หญิงที่ไหน บุกเข้าห้องน้ำผู้ชาย ไปขอให้เขาแกล้งเป็นแฟน
นี่ คุณชมฉันใช่ไหมเนี่ย
ชมสิ เอาจริงๆ ผมก็ว่า คุณก็ไม่ได้เลวร้ายอะไร แถมเราสองคนก็ เข้ากันดีในระดับหนึ่ง ถ้าคุณอยากลองศึกษากันดู ก็ได้นะ
บ้าคุณพูดอะไรเนี่ย
ผมแค่อยากจะบอกว่า
ฉันอยู่นี่
ผมแค่อยากจะบอกว่า เราดูกันไปก่อนก็ได้ ผมยังไม่ได้ขอคุณเป็นแฟนซะหน่อย ทำไมคุณต้องโกรธผมด้วยเนี่ย
ใครโกรธฉันไม่ได้โกรธสักหน่อย
ไม่ได้โกรธ แล้วทำไมคุณหน้าแดงขนาดนั้นน่ะ อืม ว่าไงครับ คุณคิดยังไงกับเรื่องที่ผมถาม
อืม แต่จะว่าไป ฉันว่าการที่เราต้องมาลงเรือลำเดียวกัน มันอาจจะมีเหตุผลอะไรบางอย่าง ถ้าเราจะลองคบกันดู ฉันว่ามันก็ไม่ได้แย่นะคะ
ไป งั้นเริ่มจากที่ผมไปส่งคุณที่บ้านก่อน
ค่ะ